เบิ่งเอาเด้อจ้าปลูกค่ะ พริก สะระแหน่ พริกค่ะ พริก ต้นหอม ต้นหอมเด้อค่ะปลูกไว้หน้าบ้าน เบิ่งนี่ เบิ่งดอกเบิ่ง สะระแหน่ <coughs> ปลูกไว้ อืมจะเป็นงามได้พ่อแม่พี่น้องเลย อ่าเบิ่งใกล้ๆละบาด เบิ่งต้นบักพริก มันมีแถวละสาม หดน้ำมันน่ะมันหยูบนี่มันขะมันงามหลาย มันเขียว นี่ต้นหนึ่ง เป็นแต่กินก็ปนคืออย่างยอดมัน ยอดมัน เขียวลืมลืม เบิ่งเอาเด้อ พริกต้นนี้ก็ว่าท่านตายเนี่ยมันก็ออกเรื่อยอยู่แต่มันน้อยๆนกเก็บกินแน่ก็มีละ
สนับสนุนโดยครีมเก้าหนึ่ง ส้นเท้า ขาลายท้องลายอยากหายใช้ครีม
เนี่ย เบิ่ง
เก้าหนึ่ง อี ของนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
พริก พริกมันออก ผัก กะเพรา โหระพา เขือ กะเพรา กะเพราเห็นบ่พ่อแม่พี่น้องแห้งตัดแห้งแตกนี่แตกขึ้นมาอีกแล้วนี่ แต่ยอดงามๆ นี่ต้นบักเอะบักเอะหน่วยเหลืองๆมีขนหลายๆนะ หน้าบ้านค่ะ บักเฟือง เฟืองบักหม่อน เห็นบ่เห็นบักหม่อนบ่ แดงเต็มอยู่นั่นเดี๋ยวลูกมาใส่ลูกขึ้นเก็บกิน ดอกกระเลเต
มีแต่พรให้ทุกสวย ใครมีลูกหญิงลูกชายให้ว่าทองสอนใหญ่ด้วย
เดี๋ยวสิตัดค่ะ สิตัดอันนี้เออปิดไฟปิดน้ำก่อน อันนี้ช้ำไว้ ช้ำหัวละผ้า ต้นผักอีตู อันผักกวางตุ้งก็ผักกระจอน ผักขมๆน่ะหินหิน ลืมกันไกล
ขอให้ ได้ สาวได้ขอให้รวยด้วย เอาพวงไทยอย่าได้แผ่วพา ให้พ้นผ่าด้วยแรงบุญ
เดี๋ยวสิตัดให้เบิ่งเด้อจ้ะ ตัดให้เบิ่ง
มาช่วยงานบุญกันเยอะไม่เมาขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเราและอย่าลืมสองเท้าเอ้ามือก็มาด้วยขอให้รวยขอให้
ตัดเด้อบัด
ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเป็นปีขอให้รวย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  ที่มา
ช่วยงานบุญวันนี้ โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีขอให้รวยขอให้รวย
รวยขอให้รวย
ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีขอให้รวยขอให้รวย
ขอบคุณครับ
ตัดออกให้มันปรงไหม คือเฮาตัดผมเนี่ย
สนับสนุนโดยครีม เก้าสิบเอ็ด อี
ตัดผมก็ตัดไป เดี๋ยวก็ปรงขึ้นมาใหม่ก็ยาวใหม่
ของนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับครีม เก้าสิบเอ็ด อี ส้นเท้าแตกขาลายท้องลายอยากหายใช้ครีม เก้าสิบเอ็ด อี ครีม
ลาบเฮ็ดก้อย
ของเพชรพุ่มพวงนะครับลูกชายคนเดียวของแม่พุ่มพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับพร้อมด้วยฟ้าไกรสอนนะครับกับกิจกรรมซูเปอร์สตาร์ฮาเฮครับตอนพุ่มพวงแฟมิลี่
ขอให้รวย
พาเที่ยวเมืองสมุทรนะครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ โรงเรียนวัดคลองสวนอำเภอพระ
เอามาตัดมันก็ว่าแตกมันงามหลายมันตัดมันแตกออกมา
สาวๆกรี๊ดเลยใช่ไหมครับ
ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่แตก
ศิลปินที่น่ารักมากๆเลยนะครับขอค่าชมด้วยนะ ทักทายคุณหนิงหนิงครับสวัสดี
แตกแน่
พี่แหววใช่ไหม
แล้วตัดให้มันเป็นเด้อ
ป้าพรนะครับป้าพรเสนาแปดสิบแปดด้วยนะครับแล้วก็คุณพี่สว่างบุญรอดไปแล้วใครอยากฟังเพลงอะไรอีกแนะนำเลยที่ศูนย์ สอง สอง สี่
เต็มแล้วบัด
สาม หก หกครับแต่ว่าช่วงนี้
เต็มแล้ว
มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกันอันนี้ผมว่า ทุกท่านเลยเพราะว่าเราเนี่ยมี โทรศัพท์มือถือเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องใช้กันอยู่ทุกวันนะครับ บางท่านเนี่ยขาดไม่ได้เลย
กินเลยกินทั้งยอดเลย
มันหายไปนิดนึงอยู่ที่บ้านต้องรีบขับรถกลับไปเอานะครับ
เก็บกินเลย
หรือว่าไม่ได้ใช้ชั่วโมงไหนวินาทีไหนเนี่ยทำให้เครียดได้เลยนะครับ
ตัดไปแค่ไหนก็ กินมาทิ้งเลย
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด
เออจะเป็นงาม
สิบเก้า ระลอกใหม่นะครับ ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำให้หลายหน่วยงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทรวมไปถึงโรงเรียน มหาวิทยาลัยเลือกที่จะใช้การทำงานหรือเรียนในระบบออนไลน์เป็นส่วนมากครับ
กินแล้ว
เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงและช่วยลดความเสี่ยงในการติดเชื้อครับ ทำให้อินเทอร์เน็ตกลายเป็นสิ่งที่จำเป็นในการ work from home ครับ และเรียนออนไลน์นะครับ สำนักงานกสทช.ร่วมกับผู้ประกอบการค่ายมือถือ และผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตครับ ช่วยเหลือประชาชนช่วงที่เกิดการระบาดรอบใหม่ของโควิด สิบเก้า สนับสนุนให้ประชาชนในการ work from home ครับสำหรับเน็ตบ้านจะมีการปรับเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับ
เหงื่อไหลไข้ย่อย ฮ้อน
ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ครับ หนึ่งร้อย เมกะบิตครับ สำหรับบ้านที่ใช้โครงข่ายไฟเบอร์ กรณีที่ใช้โครงข่ายไฟเบอร์นะครับ เพิ่มความเร็วให้สูงสุดตามอุปกรณ์ สำหรับอินเทอร์เน็ตบนมือถือของเราครับ จะมีแพ็กเกจส่วนลดพิเศษในราคา เจ็ดสิบเก้า บาทต่อเดือนครับ ใช้งานได้ สามสิบ วัน โดยสามารถติดต่อสมัครใช้งานแพ็กเกจนี้ได้ที่ call center ของเครือข่ายโทรศัพท์มือถือที่ใช้งานอยู่นะครับ นอกจากนี้เพื่อเป็นการเฝ้าระวังและลดการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า อีกทางหนึ่ง ประชาชนสามารถใช้งานแอปพลิเคชันหมอชนะได้ฟรี
เหงื่อย่อยปกปก
ไม่มีการคิดค่า Data แต่อย่างใดเลยนะครับ ต้องบอกว่าคุณโหลดได้เลยหมอชนะนะครับ ใช้ฟรี ไม่มีคิดค่า Data ที่เรา
เหงื่อย่อยยะย่อยย่าง
ทำการตรวจสอบนะครับ สำหรับทุกเครือข่ายมือถือทั้งหมดนี้สามารถเริ่มใช้งานได้ตั้งแต่วันที่
เบิ่งเอาพ่อแม่พี่น้อง
สิบห้า มกราคมถึงสิบสี่มีนาคม
เต็มเลย
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แล้วอย่าลืมครับ ร่วมด้วยช่วยกันโหลดหมอชนะ แค่ติดตั้งใช้งานก็ร่วมกันป้องกันเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า ให้กับตัวท่านเองและคนรอบข้างของท่านแล้วนะครับ
งาม
ยังช่วยงานหมออีกด้วยใครสนใจโหลดได้เลยสำหรับหมอชนะแอปพลิเคชันตัวนี้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ ใครอยากฟังเพลงอะไรอีกแนะนำได้เลยนะครับ ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หนึ่ง สาม หก หก ครับ
พรุ่งนี้ฉันจะเป็นสาว บอกข่าวให้รู้ทั่วกัน พรุ่งนี้ฉันจะขึ้นรอ ไปแจ้งข่าวสดผู้ใหญ่กำนัน และบึงไปช่องเจ็ดสี แล้วบึง ไปช่องเจ็ดสี ออกทีวีให้รู้ทั่วกัน พรุ่งนี้ฉันจะเป็นสาว บอกทางให้รู้ทั่วกัน พรุ่งนี้จะจ้างไทยรัฐชี้แจงส่วนสัตว์เรื่องหุ่นของฉัน ไม่อ้วนไม่ผอมคน ไม่อ้วนไม่ผอมคน พอดี ที่เขาชอบกัน
หัวละผ้า คัก เคเด้อพี่พี่น้อง อืม เก็บผักแล้ว เตียนแล้ว เดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาอีกบาดนี่
ว่าไม่ติดคุก
อืม
ขอบอกว่าไม่ติดคุก พรุ่งนี้หมดยุคดาวยอแสงจันทร์
ผักบ่ ผักงามคัก
พรุ่งนี้ฉันจะเป็นสาวบอกทางให้รู้
เอาไปล้าง เข้าบ้าน มืดบ่ ดูผัก ผัก ดู ผักสะระแหน่ จะเป็นหลาย งาม เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาลูกกินเมี่ยงดีกว่า อันนี้ใบโหระพา อุ้ยกินบ่เบิด ถ้าสิกิน เบิ่ง เห็นปะ ค่ะ ฉีดยากันยุงไว้เหม็น นั่ง เมื่อกี้สียุ่งไปเมื่อกี้ลงน้ำ ข้างนอกก็เจ้าเขาเพ่งนะเจ้าเขา หอมหอมพี่น้อง เป็นผักอัน สะระแหน่ วันนี้ก็ใบมะกรูด ผักใบเลื่อย นี่ตัดไปงวดที่แล้วนี่มันแตกออกอีก ตัดออกมาเบิดเลย ให้มันแตกมาอีก บ่ได้อยู่บ้านหลายมื้อ ผักงามงาม บ่ค่อยได้รดน้ำมัน หนีป่าผักหนีไปเที่ยวหาหมู่อยู่คอนโด ไปกับหัวลิบหัวแหลมไปแต่เช้าค่ำจังมา มาบ้านนี้ลูกก็เปิดหนังให้เบิ่งหนังเกาหลี ติดหนังอีกบ่ลุกไปหดผักอีกบาดนี้โอ้ยค่ะ สิบหกตอนเจ้าคิดเบิ่งบ่ได้กินบ่ได้นอนบ่ได้กินบ่ได้นอน มื้อคืนก็สินอนก็โอ้ยเบิด เบิดแห้งข้าวต้มอีหลีจั่งได้นอน เบิดแห้งข้าวต้มอีหยังติ เอาบ่อยู่แล้วตาปิดแล้วปิดงับว่าซั่นโอ้ยง่วงนอน นอนทันตัวบ่ไหวเหลือสามตอนสุดท้ายบ่ได้เบิ่งเลย เดี๋ยวลูกมาให้ลูกเปิดให้เบิ่งต่อ ลูกก็ฮู้ว่าแม่มักเล่นมักอั่นเบิ่งหนัง เห็นบ่เจ้าพี่น้องฟังไป ปลูกไว้ เหงาคิดฮอดหมู่ก็ปลูกผักนั่นปลูกไว้อีกนั่น ผักกาดจ้อนกับผักกวางตุ้งกับ ผักอีตู่ไปขอเบี้ยเขาเจ้ามา เขาเจ้าว่าลูกอีสร้างขอว่าซั่น เห็นอิหยังก็ขอเบิด ขอตัวเนาะขอมาปลูก ไปขอเขาเจ้ามากินแต่เขาเจ้าปลูกเขาเจ้าอยากเบิ่งอยากแยงเนาะ ขอเบี้ยมันน่ะมาปลูกเองเบิ่งเองแยงเอง เพราะมันใหญ่เราก็ เห็นความเจริญเติบโตของมัน เดี๋ยวเอาทัปเปอร์แวร์มาใส่ก่อน อืม อืม แล้วเรา แล้วคอยเป็นยัง ว่าไม่ตามตะปีก่อน แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดหักสัญญาสากอารยธรรมกินแล้วก็บ่ไปเมียน ดังปัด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  เฮ้ยฮอน อันนี้แนวขึ้นขึ้นยืดเส้นเนื้อเส้นหลังเด้อนี่ ขึ้นแบบนี้ ยืนตรงให้หลังตรงๆเลย จากทุเรา เสียง เพลง เอาว่าเราเห็นยักษ์กุมพันแล้ว <laughs> โอเคเด้อค่ะเจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องไป บ๊ายบายเด้อเอาซ้ำนี่ละว่าจะเห็นหน้ากันใกล้หลาย โอเค เสิร์งกันสิบ่ทันโอเคโอเค